กลับมากันต่อนะอ่ะคุณผู้ชมนะคะ เอส เอส Coffee Plus นะกาแฟดีๆสำหรับคุณผู้หญิงนะคะต้อง เอส เอส Coffee Plus นะคะมันดียังไงหนึ่งมันไม่ใส่น้ำตาลเพราะน้ำตาลมันหวานอย่างเดียวมันอร่อยอย่างเดียวแต่สิ่งที่ตามมานั่นก็คือแก่ค่ะนะคะแล้วก็อ้วนค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องงดกินน้ำตาลนะคะเพราะว่าเขาใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาลแล้วก็ใส่สารสกัดตัวหนึ่งนั่นก็คือ soy protein ทำให้ผิวของคุณเนียนนุ่มชุ่มชื่นนะคะ เอส เอส Coffee Plus กาแฟยามบ่ายสำหรับคุณผู้หญิงหรือจะเป็นกาแฟยามเช้าสำหรับคุณผู้หญิงก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ
วันนี้มาพร้อมโปรหลักร้อยค่ะ
โปรเลยนะครับหนึ่งกล่องมีสิบห้าซองด้วยกันนะฮะกล่องละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับและแน่นอนว่าวันนี้มีโปรโมชั่นกับ เอส เอส Coffee Plus จัดไปเลยในรายการเราครับซื้อสามกล่องแถมฟรีอีกหนึ่งกล่องราคาแค่
ค่ะ
หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะจ๊ะถ้าใครสนใจครับโทรได้เลยเบอร์นี้ขึ้นด้านล่างแล้วครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่หรือที่แลสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับตรงนี้ครับ
ค่ะนะคะ
อ่ามาในช่วงนี้ครับไปดูดราม่าเดือดครับพิธีกรดังถีบบิวกิ้นกลางเวทีงานนี้คนดูไม่พอใจนะครับ
อุ้ย บิวกิ้นเลยเหรอ
เออนะฮะ
ถีบแฟนพี่เลยเหรอ
เออนะฮะฮอตติดเทรนด์กันเลยทีเดียวหลังจากที่นักร้องนักแสดงหนุ่มหล่ออย่างบิวกิ้นเองครับไปปรากฏตัวในรายการ The Masked Singer สิบสองนะครับใน
อ๋อ
หน้ากากมันฝรั่งครับทำเอาพิธีกรและก็กรรมการต่างเซอร์ไพรส์กันไม่น้อยเลยหลังจากถอดหน้ากากออกมาครับเจ้าตัวยังได้บอกว่าตื่นเต้นครับ
โอ้ยหล่อจัง
รู้สึกว่าตอนอยู่ในหน้ากากก็ได้ทำอะไรใหม่ๆไม่มีใครรู้ว่าเป็นใคร แต่ไม่วายโลกโซเชียลเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นเลยครับกับฉากที่พิธีกรรายการกันกตถาวกันกตถาวรเนี่ยนะฮะเป็นพิธีกรนะ
ค่ะ
กระโดดถีบบิวกิ้นระหว่างที่เจ้าตัวกำลังพยายาม ถอดหน้ากากนะฮะแม้ฉากนี้เนี่ยจะไม่ได้ถูกฉายออกอากาศแต่แฟนๆที่เห็นกลับรู้สึกไม่ขำและก็ไม่พอใจเป็นอย่างมาก
ไม่ไม่ถูกใช้ออกอากาศทำไมมันมีโลโก้ล่ะลูก
อะไรนะ
ข้างบนขวามือ
อาจจะเป็นภาพช็อตออกมาสั้นๆหรือเปล่านะฮะก็ไม่พอใจเป็นเป็นอย่างมากเพราะยังไม่ได้ดูเทปนี้เหมือนกันนะฮะ
อ๋อเหรอ แต่แม่เห็นในทวิตเตอร์ลงกันแล้ว
วัน เอ่อวันศิลปินได้รับบาดเจ็บแล้วก็มองว่าควรให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับซึ่งชาวเน็ตบอกว่าไม่ควรมีการหยอกล้อแบบนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นใครพี่การถีบบิวกิ้นทำไมไม่น่ารักเลยนะพิธีกรมีสิทธิ์อะไรเอาตีนไปถีบเขาอ่าอีจุดๆๆเนี่ยฮะ
เออ
บอกว่าอะไรนะรายการนี้มีตั๊กเตะจนรองเท้าลอยก็มีมาแล้วนะดูเป็นบันเทิงค่ะเออ
เออ แต่ทีนี้บิวกิ้นเขาไม่เขาเป็นในนี่ไงเป็นคนที่มี เอฟ ซี เยอะไง
อืม
แล้วบิวกิ้นเขาว่ายังไงบ้างอะตอนถูกถีบเสร็จหรือว่าเขา
ก็ไม่อ่ะไม่มี
เขาก็ไปสปิริตทั่วไป เลย
The show must go on ไป
โอ้แต่ไม่น่าถีบนะจริงๆนะก็ไม่ควรถีบนะ
อืม
เออ
ยังไม่เห็นนะยังโอยังไม่เห็น
เห็นแล้วแม่เห็นแล้วแม่เห็นในทวิตเตอร์แล้วถีบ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 
ถีบเลยกระโดดถีบเลยเหรอ
ใช่ทีแรกแม่ก็ไม่รู้ว่าเป็นบิวกิ้นแม่ผ่านเพราะแม่ไม่ได้แม่แม่ดูแต่อย่างอื่น
เอายังไงต่อเอาคลิปอะ
แม่ก็เห็นแล้วว่าถีบ
เออ
แต่ว่าเห็นเขากลิ้งลงไปข้างล่างแต่ไม่ได้รู้ไม่รู้ว่าเป็นบิวกิ้นเพราะแม่แม่แม่ก็เปิดไปดูอย่างอื่น
อืม อืมอืม
โอ้ที่มันเป็นแท่งๆเออนะคะอันนี้พอมารู้ว่าเป็นบิวกิ้นกูก็ตกใจเลย
อืมอืมอืม อืม
ทำไมการถีบแฟนพี่อย่างนี้คะ
อืม
พี่ขอ warning นะคะเออ
มาถีบแม่แทนกันเหรอ
เปลี่ยนจากถีบมาเป็นลงแขกแม่แทน
แทนผัวตัวเอง โอ้โห ลงแขกเลยเหรอ
<laughs> ลงแขกกูนั่นแหละเออนะคะ
เออ อ่ะก็เป็นประเด็นไปนะฮะแต่แต่ยังไม่เห็นนะ
ถ้าโอมไปออกรายการอย่างเงี้ยแล้วพิธีกรข้างๆถีบโอมอย่างเงี้ย
ถ้าถีบเล่นๆโอมสั่งโอมไม่ซีเรียสนะ
ไม่ไม่ได้ถีบอย่างเดียวนะถีบยอดหน้าอย่างเงี้ย
ก็ยังไงก็ก็ยังไงก็ไม่ควรไงคนดีๆเขาไม่คิดกันหรอกเขาจะไม่คิดถีบกันหรอก
เอา โอ้แต่ว่าคนในคนที่หอเขาดีใจถีบอีกถีบอีกอย่างเงี้ย
ไม่มีใครคิดแบบนี้หรอกแม่ โลกแล้วนะ เออนะฮะ แต่ก็เดี๋ยวยังไม่ได้ดูรายการเต็มว่าเป็นยังไงนะเดี๋ยวขอไปดูก่อนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ไปดูนี่ดีกว่าคุณผู้ชมครับใหม่ดาวิกาครับโต้กลับแบบนี้หลังถูกชาวเน็ตบูลลี่เรื่องหุ่นนะฮะโดนบูลลี่ทั้งปีทั้งชาตินะฮะสำหรับใหม่ดาวิกาของเรานะฮะมักจะโดนชาวเน็ตติติงนะฮะทั้งความหวังดีแล้วก็ความเป็นห่วงรวมถึงบางคนก็ไม่ค่อยชอบแล้วก็บูลลี่เรื่องของความผอมแบบไม้เสียบผีของเธอเนี่ยนะฮะล่าสุดนะฮะใหม่ดาวิกานะครับลุกมาโพสต์นะฮะอวดหุ่นเดินชิลอยู่ริมหาดทรายพร้อมแคปชั่นบอกว่า I love my body ครับฉันรักในหุ่นของฉันและฉันรู้ว่าฉันสุขภาพดีฉันกินอาหารที่มีประโยชน์และอิ่มท้องทุกวันไม่เคยปล่อยให้ตัวเองหิวเลยโลกใบนี้มีความแตกต่างมากมายเรื่องรูปร่างหน้าตาก็เช่นกันดังนั้นเราควรเคารพและก็ยอมรับในความแตกต่างค่ะนี่นะฮะงานนี้ทำกลางแฟนๆครับชาวเน็ตและ
เออ ค่ะ
เอฟ ซี ของเราก็เข้าไปคอมเมนต์เยอะเลยนะฮะบางคนบอกว่ายุคนี้ควรหยุดบูลลี่เรื่องรูปร่างกันได้แล้วนะบางคนบอกว่านอกจากหยุดบูลลี่หุ่นของคนอื่นแล้วตัวพี่ใหม่เองก็ควรหยุดสนใจสิ่งที่พวกนั้นมันบูลลี่พี่ด้วยนะคะอ่าบางคนบอกว่าอย่าไปให้ค่าพวกที่ไม่รู้จักเคารพคนอื่นเลยค่ะใดๆคือดาวิสวยมากๆนี่เขาก็แซวกันไปแบบนี้นะฮะ
ค่ะนะคะ
อืม อันนี้คอมเมนต์บางส่วนที่คัดมาเฉยๆแต่ว่ามันก็มีบางส่วนที่เป็นเสียงแตกไปอีกก็ไม่ได้เอามานะครับ
ค่ะ นะคะ
อ่ะแต้วณฐพรบ้างโต้ดราม่าเหมือนกันนะคนติงติดแฟน
ทำไมคะ อ๋อเหรอเมื่อก่อนแต้วเขาก็เคยโดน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 ติงเรื่องหุ่นจำได้ไหม
จนลืมแม่ ได้
ว่าว่าคลั่งผอมอืมแล้วก็ตอนหลังเขาก็กลับมาเหมือนเดิม
เออ ปกตินะฮะแต้วณฐพรครับงานนี้สำหรับนางเอกคนนี้นะฮะซึ่งบินกลับมาจากไปทริปลอนดอนด้วยกันนะกับแฟนหนุ่มไฮโซในประไนนะครับงานนี้ไม่วายเจอดราม่ามีคนคอมเมนต์ติงนางเอกสาวติดแฟนแล้วลืมแม่นะฮะมันลืมได้กันด้วยจริงๆหรอนะฮะ
อืม อื ม ค่ะ
ซึ่งมีโอกาสเจอแต้วขณะมาโปรโมทละครเรื่องแค้นที่ช่องสามที่จะลงที่ลงจอไปแล้วเนี่ยนะฮะเป็นตอนแรกเนี่ยนะครับสาวแต้วได้เปิดใจถึงความรักสามปีกับไฮโซไนนะฮะบอกว่าได้เรียนรู้ในทุกวันเลย ทั้งนี้สาวแต้วก็ยังได้ชี้แจงว่ามีคนมาคอมเมนต์ว่าเธอเนี่ยไปเที่ยวอังกฤษกับแฟนแต่กลับทิ้งแม่ไม่พาแม่ไปเที่ยวด้วยนะฮะ
อืม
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 นั่นแหละคุณคอมเมนต์แบบนี้บอก
คนก็เดี๋ยวนะกูว่าว่าคนคอมเมนต์ก็ต้องเช็คประสาทนิดนึงนะ
บอกว่าบอกยังกินข้าวกับแม่ทุกวันค่ะแม้นะจะรับมือไหวแต่ก็เจอดราม่าตลอดเลยแต่ก็มีน้อยบ้าง
บางทีแม่เขาอยากจะเที่ยวกับเพื่อนเขาไหมอ่ะอืม
เออหรือว่าไม่มีทางทำอะไรถูกใจกับทุกคนบนโลกใบนี้อยู่แล้วนะฮะ
กูว่าบางทีคนไปเม้นต์เนี่ยนะก็ต้องต้องเช็คสมองเช็คประสาทนะคะ
เออ
แม่เขาก็ไม่อยากจะไปไหนไปไกลๆไหมเขาก็อยากจะเที่ยวในเมืองไทยไปวงไปวัด
อืม หรือบางทีแม่เขาก็รู้ว่าแฟนเขาไปเที่ยวกัน
เขารู้เขาไม่เขาเขาก็รู้แล้วแล้วคนแก่เขาชอบไปเที่ยววัดเที่ยวต่างจังหวัดไปไปไหว้พงไหว้พระอันนี้เขาไปต่างประเทศไม่ใช่เหรอ
เออก็จะไปเขาก็อยากให้ไปสวีทกันไง เออ เป็นอังกฤษ
ไปอังกฤษอย่างเงี้ยแล้วแล้วคนแก่ไปอังกฤษแล้วอังกฤษฝนตกบ้างเดี๋ยวอันเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนตกมันทำให้คนแก่ป่วยเขาก็ไม่อยากจะไปอ่ะ
ลอนดอนไง หรือว่าเขาอาจจะ
แล้วเขารู้ว่าลูกก็ไปกับแฟนเขาเออไปเธอไปเที่ยวกันลูก
อืม ไปสวีทกัน
เออบางทีคนเม้นก็เช็คประสาทนิดนึงว่าผัวเคยพาไปเที่ยวบ้างไหมนะคะอืม
อืมก็อาจจะมีปัญหาปม
ถ้าโอมีแฟนเนี่ยอยากให้โอให้แฟนพาไปเที่ยวประเทศไหนมากที่สุด
เวียดนาม
มึงจะไปกับแฟนหรือมึงจะไปหาแดกข้างหน้า
<laughs> ไปเวียดนามบอกไม่ไปไหนไกล
ทำไมถึงอยากไปเวียดนาม
ชอบชอบ
ชอบผู้ชายเวียดนาม
ไม่ไม่ใช่แม่ แม่ชอบผู้ชายเวียดนามอมชอบสถานที่ท่องเที่ยวเขา
กูไม่เคยบอกว่ากูชอบผู้ชายเวียดนาม
แต่แม่มีผัวเวียดนาม
กูไม่เถียงแต่กูเนี่ยสามารถที่จะเปิดรับได้ทั่วโลก
เออเห็นไหมล่ะ <laughs> อ๋อไม่ใช่แค่เวียดนามเหรอ
กูไม่กูไม่ปิดกั้นตัวเองเหมือนมึง
อ๋อ open เหรอ
โอเพน
เข้ามาได้เลยเวอร์ไวเวอร์ไว
คือถ้ามันใช่มันก็ใช่
เออ
ถ้าสอดแล้วเสียวก็จบค่ะอืม
อืม นิโกอ่ะนิโกใหญ่ๆอย่างเงี้ย อ่ะชุดธงชาติทั่วโลก
พูดอะไรต่ำต่ำ
อ้าว
กูอยากลองอยู่
<laughs>
พูดอะไรต่ำต่ำ
แต่ถ้ามีมา
กูอยากลองอยู่
<laughs>
กูเห็นในทวิตเตอร์น่ะลูกสาวอ่ะอีฟ้าน่ะ
เออ เออ เออ
โอ้โหนี่โกสามอันน่ะ
เออ
ดีนะอีฟ้ามันรับไหวนะ
เออ
อืม
ถ้าเป็นแม่อะ
อุ้ยกูจะบอกเอาเพื่อนมาอีกห้าหกคน
<laughs> ยิ่งกว่าคุณฟ้า ยิ่งกว่าคุณฟ้า
น้องฟ้าแต่อีฟ้าหน้าไม่ควรจะชื่อฟ้านะ
ยิ่งกว่าน้องฟ้า ทำไมอะ
หน้าสภาพไม่ได้เลย
อย่าไปว่าเขา
ไม่เรื่องจริง
เออ
ชื่อกับหน้าบางทีก็ต้องให้แมทแมทชิ่งกันหน่อยนะ
ไม่แต่เขาได้ตลอดไง
ที่มาน่ะเขาจ่ายตังอีโอม
ก็นั่นแหละ
กูถามหมอโอปอแล้ว
เออ
อืมหมอโอปอเล่าให้กูฟังหมด
อืม
เพราะหมอโอปออยู่หน้าปากซอยออฟฟิศกู
เออ
วันนั้นกูเดินเข้าไปแม่หวัดดี
เออ
เป็นยังไงบ้างลูกสาวแม่ขึ้นงานกับผัวหนูไหมว่าอีโอปอกูมาเยี่ยมมึงเฉยๆกูไม่ได้มาอะไรกับมึง
อ้าว เขาอยากนำเหนือไง
ฮะ
นำเหนือ
น้อง
พี่เปิดแคตตาล็อก
นำเหนืออะไรเขาเป็นหมอ
ก็นั่นแหละ
หมอโอปอเออ
อ่ะทำไมอ่ะก็นำเสนอแบบว่าคอร์สดีๆให้กับคุณแม่
เออมีหมอโอปอหมอกร
เออ เออ
นะคะเมื่อไหร่มึงจะเป็นหมอบ้างล่ะหมอโอมอย่างเงี้ย
เออ
ฮะ
ไม่เอาอ่ะหมอ ไม่เอามั้งสิ
ฮะ อีโอมกูอยู่บนห่วงโซ่อาหารสูงสุดกูคือผู้ซื้อ กูเป็นหมอไม่ได้
เอาเหรอ
เออกูคือผู้ซื้อ
ไม่ยอมเป็นหมอเลย
เป็นไม่ได้กูเป็นเป็นผู้ป่วย
เป็นผู้ป่วยอย่างเดียว
เป็นผู้ป่วย
อ๋อโดนรักษาตาพืช
รักษา ให้หมอฉีดยา
โอ้ยโดนฉีดตะพืช
เออนะคะใครจะเหมือนมึงล่ะ
ถ้ามา
รักษาแต่ต่างด้าว
รักษาต่างดาวอีก
คาจิคิสถานปากีสถาน
เออ อ๋อ
รักษาแต่พวกแขกทุกวันนี้เดินไปเห็นเขาบอกว่า
อืม
ดังคลอกคลอกคลอกแล้วเนี่ย
หมายถึงเสียงกระดูก
ทเวล
โอ้
ทเวล
อ่ะแต่ถ้าอยากจะเนื้อฟิตต้องนี่ทานนี้
เออนะคะ
กินให้เนื้อฟิต
ถูก อีนี้ซอยโปรตีนก็ไม่ได้ช่วยนะตรงนั้นน่ะ
ช่วยค่ะเนี่ยขอเนื้อกระชับเนี่ย
เออ ตอแหลแล้วหนึ่งตอแหลแล้วหนึ่งอีนี่ตอแหล
หุ่นเอส อันนี้เขาเขียนอยู่นี่นะ
ตอแหลแล้วหนึ่งนะคะอ่ะมีไม่มีน้ำตาลกินเข้าไปค่ะอร่อยค่ะหุ่นกระชับค่ะอ่า
อ่าหุ่นกระชับเห็นไหม
หุ่นกระชับกูบอกว่าหุ่นกระชับกูไม่ได้บอกว่ารูทเวลกระชับ
เห็นไหมล่ะ เออ แล้วก็มีการเผาผลาญที่ดีด้วยนะครับรวมถึงนะฮะใครที่กลัวเป็นเบาหวานความดันทานได้
อืม ค่ะ ทานได้ค่ะ
แล้วก็โรคอ้วนคนอ้วนหรือจะเป็นโรคอ้วนหรือจะเป็น
เป็นบ้าก็ทานได้ค่ะทานได้หมดค่ะอืม
เป็นบ้าทานแล้วหายบ้าไหม
ไม่หายแต่มันอร่อยของอร่อยกินดี
มันอร่อย กาแฟนี้
กินดีด่าผัวทุกวันกินไปเลยเดี๋ยวอาการมันจะดีขึ้นผัวนะซื้อให้เมียกินซื้อของดีๆให้เมียกิน
เออ เออ กาแฟสำหรับคุณผู้หญิงนะ
สามร้อยกว่าบาทซื้อซื้อไปเถอะเมียจะได้หลงรักอืม
ครับหนึ่ง จริงหนึ่งกล่องหนึ่งกล่องมีสิบห้าซอง
ใช่ค่ะ
สามร้อยห้าสิบบาทแต่วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษครับซื้อสามกล่องแถมฟรีอีกหนึ่งกล่องราคาเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นสนใจโทรเลยจ้ะศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่นะครับหรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยกับ เอส เอส Coffee Plus คร
พักัสักครู่ค่ะ
บ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ